ผักกาดดองค่ะต้มผักกาดดองนะคะ
คั่วไว้มันบลัง
ต้มผักกาดดองใส่กระดูกหมูอร่อยที่สุดในโลกของฝีมือยายนวลนะคะ แม่ป้าแบมเองนะคะ ใส่กระเทียมด้วยนะคะ วิธีทำทำยังไงคะยาย วิธีทำทำยังไงคะยาย บอกเคล็ดลับลูกๆหลานๆหน่อยสิคะ
ตำกระเทียมพริกไทย
ทำกระเทียมพริกไทย
รากผักชี
อ่าสูตรสามเกลอนี่เองนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชี แล้วทำยังไงต่อคะ
นอหนึ่งก้อน
ใส่ในน้ำเลยเหรอคะ ใส่คนอร์หนึ่งก้อน
ชูรส
ชูรส ปรุงรสไปเลยเหรอคะ
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ
นั่นแหละใส่ใส่หอมหัวใหญ่ด้วย
ก็ผักกาดดองนี้เราต้องไปต้มที่อื่นมาก่อนหรือเปล่าคะ เราต้องทำยังไงกับผักกาดดอง ล้างให้สะอาด
ล้างซอยล้างสะอาด
ซอยหั่นให้สะอาดนะคะ
ก็เอามาต้มโดยกระดูกหมูค่ะ
ขั้นแรกเราก็ต้มน้ำกระดูกหมูก่อนใช่ไหมคะ
เลือดแล้วก็ผักกาดใส่ตัวนะคะ
อ๋อ
ต้มมันเปื่อย
ต้มเปื่อยๆนะคะ ต้มกระดูกหมูนานๆก่อนใช่ไหมคะ แล้วค่อยมาต้มผักกาดดองใช่ไหมคะ
ใส่พร้อมกัน
ใส่พร้อมกันเลย โอ้โห ใช้เวลานานถึงชั่วโมงไหมคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงจะได้
ถ้ามันแบบเปื่อยมันแบบเรา
อร่อยขนาดนี้ ต้องเปื่อยๆนะคะ ต้มผักกาดดอง แม่บอกเคล็ดลับก็คือต้องต้มเปื่อยๆนะคะ ต้มพร้อมกันเลยนะคะ ใส่สามเกลือลงไปต้มเลยนะคะ โอ้ยขอประทานอภัยค่ะ ฝาหม้อหล่น ขอโทษ
ได้เลย
อร่อยมากเลยนะคะ ต้มผักกาดดองฝีมือยายนวลค่ะ สูตรดั้งเดิมสูตรโบราณนะคะ หากินที่ไหนไม่ได้อร่อยแบบนี้นะคะ แวะมาทานด้วยกันนะคะ ต้มผักกาดดองสูตรยายนวลนะคะ เมนูง่ายๆแบบบ้านๆ วิถีบ้านๆ ชาวเชียงใหม่ของกินบ้านเฮาลำแต๊ๆเจ้า แวะมากินกันนะเจ้า ต้มผักกาดเค็มนะเจ้า ต้มผักกาดดองนะเจ้า ลำขนาดเจ้า มาแน่มาแน่เหมาะขนาดเลยเจ้า เราตักเสิร์ฟก่อนเนาะ ตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟเลยเจ้า นี่นะเจ้า ตักใส่ถ้วยเลยเจ้า ตักใส่ถ้วยเลยเจ้า เหมาะขนาดเลยเจ้า ไม่ต้องใส่พริกไทยแหมกันไหม บลาดแล้วกัน
คนชอบก็พอกินนะ
คนชอบก็พอ
ก็ต้องตามใจนะ
ใส่แล้วก็บ่ต้องแล้วเนาะ ปรุงรสแล้วเนาะ นี่นะเจ้า เราก็ได้ ต้มผักกาดดองหม้อใหญ่ๆนะเจ้า
กินอ่ะ
ถ่ายคลิปอยู่เจ้า มาชิมเจ้าเจ้า อันนี้น่ากินก็เจ้า มากินตะกันนะเจ้า ล้ำล้ำเจ้า